รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเกี่ยวเรื่องของภพมรณะนะครับเราจะได้ ระมัดระวังนะว่าในช่วงของเดือนเนี้ยเราจะต้องไปเจออะไรบ้างสัมผัสเกี่ยวเรื่องของอะไรบ้างสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะเพราะคำว่ามรณะมันแปลว่าการเดินทางแปลว่าการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายความเศร้าโศกเสียใจออกได้หมดเลยนะครับเอาละนะดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือดาวพระจันทร์นะครับในช่วงของวันที่1นะครับจนถึงวันที่3เนี่ยอยู่ในราศีพฤศจิก นะครับเวลา 5:53 น.เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนมรณะไปอยู่ในเรือนของวินาศ นะเวลาดาวเจ้าเรือนมรณะไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราขี้ตกใจนิดนึงนะครับจะค่อนข้างที่จะระมัดระแวงนะกลัวนู่นกลัวนี่กลัวจะติดโรค ไหมกลัวจะเป็นนู่นเป็นนี่ไหมคือเป็นช่วงที่เรามีความวิตกกังวลนะประมาณนี้เองแล้วก็เป็นช่วงที่เราอาจจะประมาทเลินเล่อเยอะนะเกี่ยวกับเรื่องต่างๆต้องระมัดระวังนะครับระวังนิดนึงนะครับนะเอาละต่อไปนะครับเข้าราศีธนู นะดาวเจ้าเรือนมรณะทับลัคนานะในช่วงวันที่3ถึงวันที่5เวลา 8:22 น.มรณะทับลักก็คืออาจจะเป็นช่วงนี้อาจระวังเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่งนะอากาศก็เปลี่ยนนะตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะครับหรือมีเรื่องมากระทบกระเทือนจิตใจนะหรือมีเรื่องหงุดหงิดหรือมีเรื่องให้ไม่ได้ดั่งใจเนี่ยในช่วงเนี้ยนะคุณจะมีความรู้สึกร้อนรุ่มนิดนึงนะอาจจะรู้สึกไม่ค่อยจะสบายเนื้อสบายตัวอะไรประมาณนี้ก็นะทำใจร่มๆนะทำใจร่มๆเอาละต่อไปนะดาวเจ้าเรือนมรณะไปสถิตอยู่ในเรือนของการเงินนะในวันที่5ถึงวันที่7 11:33 น.ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่การเงินติดขัดนะฝืดเคืองนะมีคนนัดเอาเงินเอาทองมาให้ก็ไม่ได้มีการเลื่อนนัดนะครับหรือบางคนเนี่ยเป็นช่วงที่เราช็อตมากถึงขั้นต้องไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่นและช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เราโดนดอกเยอะนะครับโดนอะไรมากๆนะครับอะไรประมาณนี้นะก็คือพูดง่ายๆก็ แก้ที่ต้นเหตุนะครับก็คือพยายามใช้น้อยๆนะแล้วก็หาให้ได้มากๆแต่ทีนี้เนี่ยก็มีลูกค้านะโอ้อาจารย์พูดง่ายเหลือเกินเนาะใช้น้อยหาคือบางทีไอ้คำว่าภาระเนี่ยแหละนะไอ้ตัวเราอดได้ไม่เป็นไรแต่ลูกเมียสามีเนี่ยบางทีอดไม่ได้อันนี้ผมก็เห็นใจนะเราก็ลองไปคิดหาวิธีดูนะไปศึกษาเรียนรู้วิจัยใน YouTube อะไรเยอะแยะนะครับว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้างนะเพื่อทำให้การเงินของเรามันดีขึ้นนะครับเอาละต่อไปนะดาวเจ้าเรือนมรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสหชะและทับลัคนาด้วยนะทับกับดาวตัวเราเองเลย นะก็ต้องบอกว่างี้นะครับนะในราศีกุมภ์นะจะเป็นช่วงวันที่7ถึงวันที่9เวลา 16:11 น.เวลามรณะวิ่งไปอยู่ในสหชะและถึงตัวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดจากคนใกล้ชิดคนสนิทไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเพื่อนฝูงหรืออะไรเงี้ยนะครับไปทำเรื่องทำราวมาให้เราแก้ด้วยนะบางทีมาขอคำปรึกษานู่นขอคำปรึกษานี่อะไรต่างๆเนี่ยออกได้หลายอย่างนะฮะท้ายที่สุดแล้วก็อาจจะนะเสียเงินเสียทองก็ได้นะส่วนนี้ก็นะครับต้องระมัดระวังไว้นะแล้วเพราะว่าดาวคู่นี้เขาเป็นคู่ธาตุกันด้วยฮะปฏิเสธยากนะส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาที่ คือพูดง่ายว่าถ้าเอ่ยปากมาก็ต้องโดนอ่ะนะเขาเรียกว่า ไม่ให้ก็กลัวเสียเพื่อนนะให้ไปแล้วก็ตัวเองก็กลัวว่ามันจะไม่ได้คืนอะไรประมาณนี้โอ้โหมันเป็นช่วงที่อึดอัดใจเพราะมันเป็นคู่ธาตุกัน นะครับเอาละนะครับต่อไปในราศีมีน นะครับในราศีมีนเนี่ยจะเป็นในช่วงวันที่9ถึงวันที่12เนาะเวลานะครับ 5:07 น.นะมรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุพยายามอย่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับพยายามจะมีปัญหากับผู้มีพระคุณพยายามจะมีปัญหากับพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะเสียหายได้นะหรือเราเองมีของในบ้านอาจจะชำรุดได้นะอาจจะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะมันมีเกณฑ์ที่จะนะครับชำรุดได้รถลานะครับมีเกณฑ์ที่จะเสียนะครับกลางทางได้คือหลายๆอย่างต้องมีการตรวจเช็คนิดนึงนะครับถ้าเดินทางไกลนะแต่ถ้าเดินทางใกล้ๆเนี่ยมันดูแลกันได้อยู่ถ้าเดินทางไกลต้องระมัดระวังนะครับนะเอาละต่อไปนะครับ ภพปุตระนะปุตตะก็คือในราศีเมษในวันที่12ถึงวันที่14เวลา 8:24 น.นะก็12ถึง14เวลา 8:24 เนาะนะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับเวลาดาวเจ้าเรือนมรณะไปอยู่ในเรือนของปุตตะอย่า ลงทุน นะครับอย่าเสี่ยงโชคอย่าไปเล่น อะไรนะลอตเตอรี่รายวัน นะครับมันมีเกณฑ์ที่จะเสียหายได้นะครับเกี่ยวเรื่องประมาณนี้หรือเกี่ยวกับเรื่องของความประมาทเลินเล่ออะไรต่างๆออกจากบ้านออกจากอะไรก็ให้ตรวจเช็คให้ดีๆนะครับอันนี้เป็นตัวเรานะถ้าเป็นในเรื่องของคนอื่นเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียหายเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องคนใกล้ชิดไม่ทางใดก็ทางหนึ่งสัตว์เลี้ยง นะที่จะทำให้เราเสียหาย คือหลักๆก็เกิดกับบุตรบริวารลูกน้องนั่นแหละนะอะไรประมาณนี้นะมันสามารถที่จะเสียหายได้นะครับเอาละต่อไป เข้าในราศีพฤษภนะครับในวันที่14ถึงวันที่17เวลาทุ่ม34 นาที นะดาวเจ้าเรือนมรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอริก็ระวังเกี่ยวเรื่องของหนี้สิน นะครับระวังเกี่ยวเรื่องของศัตรูนะศัตรูคิดร้ายนะครับหรือเกี่ยวกับในเรื่องของ ความหงุดหงิดใจหรือความลำบากใจอะไรต่างๆนะเพราะว่ามรณะไปอริเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ นั่นแหละมันจะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยนะครับบางทีมันมีปัญหาได้นะเช่นบางทีเลิกคบกันเลยก็ได้นะบางคน นะบางทีแบบโหทนมานานแล้วไม่ทนแล้วนะครับพฤติกรรมอะไรประมาณนี้พอดาวเจ้าเรือนมรณะไปอริเนี่ยคนไหนที่เป็นศัตรูเรามีเหตุให้เลิกคบแล้วก็ตัดขาดตัดเยื่อขัดใยเลยเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นมันมีเกณฑ์เป็นไปได้เหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยมีหนี้มีสินนะบางทีก็เศร้าโศกเสียใจมีความวิตกกังวลมีคนโทรเข้ามาก็ตื่นตระหนกตกใจว่าเขาจะมาทวงหนี้หรือเปล่านะครับเป็นไปได้หมดนะครับนะต้องระมัดระวัง เอาละต่อไป นะดาวเจ้าเรือนมรณะไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับนะในวันที่17ถึงวันที่19เวลา 7:11 น.ช่วงนี้อย่าพยายามมีปัญหากับคู่ครองนะหรือคนใกล้ชิดนะครับหรือแฟน นะอะไรต่างๆหรือเพศตรงข้ามนะอะไรประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะมรณะปัตตนิเนี่ยเขาเรียกคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอะไรต่างๆไม่จริงใจมีเหตุให้นู่นนี่นั่นนะครับนะเราเป็นส่วนที่เราต้องระมัดระวังนะครับเอาละต่อไป นะดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นเกษตรในราศีกรกฎนะครับในวันที่ 19 ถึงวันที่ 22 เวลา 17:31 น.นะมรณะเป็นเกษตรคนไหนสุขภาพไม่ดีคุณก็มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะครับนี่คือกรณีที่ เป็นโรคทั่วๆไปนะไม่ใช่โรคที่แบบรุนแรงรักษาไม่หายหรือเป็นโรคที่เป็นแล้วก็รักษาไม่หายอย่างนี้ไม่ใช่นะถ้าเป็นทั่วๆไปเช่นตาแดงเป็นหวัดนิดหน่อยคอแหก คอแห้งท้องเสียหรืออะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวมันก็จะสามารถที่จะนะครับดีขึ้นหายขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้หรือบางคนเนี่ยเป็นช่วงที่ฝึกจิตได้ผ่านมากเลยนะบางคนเนี่ยมีความเศร้าโศกเสียใจอยู่ในแบบ นิสัยเลยนะแบบเป็นคนขี้ห่วงอะไรประมาณนี้นะพอไปฟังธรรมะนะหรือมีคนมาคอยสะกิดคอยบอกคอยอะไรเงี้ยก็คิดได้นะก็เลยทำให้ปล่อยวางอุเบกขาอะไรต่างๆได้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะครับเอาละต่อไปนะครับในราศีสิงห์ในช่วงวันที่22ถึงวันที่24นะเวลา 01:45 น.นะช่วงนี้เขาเรียกมรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะนะก็ต้องบอกว่า คือมันจะเป็นช่วงที่ก็ต้องบอกว่า ต้องระมัดระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะครับก็พยายามถ้าจะไปเข้าขอความช่วยเหลือใครอะไรยังไงในช่วงนี้ก็ยังไม่ควรนะครับจะไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่นะครับเอาละต่อไปในราศีกัน นะเรือนการงาน24ถึง26เวลา 7:31 น.นะครับมรณกรรมก็จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของเพื่อนร่วมงานสายงาน งานมีปัญหาที่แก้ไขไม่ตกนะครับเจองานที่มี skill ยากหรือบางคนก็ออกจากงานเบื่องานอะไรหลายๆอย่าง นะครับถ้าตัดสินใจจะออกจากงานช่วงนี้ก็ไม่ควร นะครับมันเป็นอิทธิพลของดวงดาวถ้าเกิดเขาไม่ได้ออกหรืออะไรยังไงนะเราก็ไม่ต้องออกนะครับเราก็อยู่ของเราไปนะบางทีดาวมันเข้ามาปุ๊บตัดสินใจปุ๊บหนึ่งตกงานเลยนะต้องระมัดระวัง นะครับเอาละในราศีตุลนะ26ถึง28เวลา 11:21 น.ช่วงนี้เป็นช่วงที่ส่วง เขาเรียกไงนะ มรณะไปลาภะเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ ต้องแยกกันนะมรณะลาภะนะครับมันแปลว่าได้เรื่องของมรดกนะบางคนนะอาจจะได้เรื่องของมรดกหรือการไปจัดแจงเกี่ยวเรื่องของประกันประเกินอะไรประมาณนี้นะครับหรือได้เงินจากความเสียหาย เกี่ยวเรื่องของสินไหมทดแทนอะไรต่างๆนะอันนี้คือมุมดีนะแต่มุมเสียก็คือว่ามรณะลาภะจะรักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับได้เงินได้ทองมาก็อย่าให้ใครรู้เก็บไว้นะครับนะก็ไม่ต้องบอกอยู่เงียบๆมันจะได้ไม่มีใครมาเบียดเบียนนะแต่ในส่วนของ ลาภะเป็นปทุมเกณฑ์ตรงนี้ก็ถือว่าให้คุณนะถ้าจะเสี่ยง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะเขาเรียกว่าของคู่บ้านคู่เมืองเราเนี่ยนะก็สามารถซื้อในช่วงนี้ได้นะครับในช่วงของวันที่ ดาวอยู่ในราศีตุล นะครับ26ถึง28 11:21 เป็นต้นไปนะเอาละต่อไปมรณะนะครับวินาศ นะก็ในราศีพิจิกนะครับอันนี้ก็อ่านไปแล้วเนาะนะเวลา28ถึง30เวลา 16:30 น.นะครับดาวที่ยังไม่ได้อ่านก็คือดาวพระอาทิตย์เนาะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะที่เราเรียกว่าความสำเร็จนะครับความสำเร็จเนี่ยในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่13นะครับก็อยู่ในราศีมีนนะ นี่อยู่ในราศีมีน อันนี้เขาเรียกว่าภพพันธุนะครับอันนี้ถือว่าให้คุณนะ1ถึง13เข้าราชาฤกษ์4ถึง16เข้าสมโนฤกษ์อันนี้ไม่ติดพิษถือว่าดี เขาเรียกมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ให้คำปรึกษาเกี่ยวเรื่องของการทำมาหากินนะครับให้คำปรึกษาเรื่องดีๆนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยก่อร่างสร้างตัวบางครั้งเราอาจจะไปเจอคนที่เคยประสบผลสำเร็จในชีวิตรวยมีเงินเป็น10 ล้าน20 ล้านนะครับเขามีปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาสำเร็จเราก็เรียนรู้ศึกษาจากเขาได้เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแต่เราต้องเข้าหาเสาะแสวงหานะครับเขาเรียกสุภาพไปพันธุเนี่ยเขาเรียกว่าช่วยเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์อะไรต่างๆนะครับต่อไป นะครับก็จะเข้ามาในราศีเมษ นะครับในราศีเมษเนี่ยก็ จะเข้าวันที่14เนาะเวลาตี 3:40 นะวันที่14ถึงวันที่24เนี่ยตียางพิษนาฏไม่ให้คุณนะจุดที่ ต้องระมัดระวังในวันที่16ถึงวันที่20เข้านวางพิษนะครับไม่ให้คุณ วันที่25ถึงวันที่27นะอันนี้เข้านวางปุเอกนะก็คือจะให้คุณแล้วนะไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันสุภาพไปอยู่ในเรือนปุตตะเขาพร้อมที่จะสนับสนุนไอเดียจินตนาการโปรเจกต์อะไรของคุณนะไปกู้ธนาคารไปกู้แบงก์ไปเสนอโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยเขียนให้ดีๆเลยนะคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จบางทีเราเขียนแพลตฟอร์มเขียนใบคำร้องขอกู้นู่นกู้นี่อะไรประมาณนี้นะมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จแต่เราก็ต้องทำตามเงื่อนไขของธนาคารเขาด้วยนะแต่หลักๆเลยเนี่ยเวลาสุภาพไปปุตตะเนี่ยมันเป็นช่วงที่เรามีความเจริญก้าวหน้านะครับมีความรุ่งเรืองทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่ จะสำเร็จสูงเกี่ยวเรื่องของลาภผลนะเพราะประกุมกับดาวศุกร์เกี่ยวเรื่องของลาภผลนะมันมีเกณฑ์ที่จะเป็นหนี้ด้วยเพราะมันโดนดาวพระศุกร์ด้วยนะครับก็นั่นแหละหลายๆถือว่าให้คุณกับดวงชะตาแล้วกันเนาะแล้วอาทิตย์ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเลยนะครับให้คุณค่อนข้างจะดีนะครับเอาละอีกเรื่องอีกดาวหนึ่งที่ยังไม่ได้อ่านก็คือดาวพระเกตุ นะดาวพระเกตุเองก็อยู่ในเรือนลาภะดีอยู่แล้วนะก็เป็นเรื่องของจิตวิญญาณสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมขอพรนะถ้าฝันอะไรยังไงเอาเลยนะฝันแม่นมากนะเวลาดาวพระเกตุอยู่ในเรือนของ นะครับ ลาภะเนี่ยฝันแม่นมากแล้วยังอยู่ตุลตลอดนะยังไม่ไปไหนนะจะเป็นช่วงที่เราฝันแม่น เห็นเลขอะไรนะก็มักจะประมาณนั้นแหละตรงนะครับแล้วก็ มีความโชคดีไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆนะเช่นพระพิฆเนศ นะพระศิวะนะพระนารายณ์นะหรือเทพเจ้าอะไรพระพิฆเนศที่เราชอบอ่ะนะไปขอพรช่วงนี้ชาวราศีธนูเนี่ยจะสำเร็จสูงนะครับเอาละก็นะสรุป นะกันหน่อยนะครับก็คือดาวเจ้าเรือนการเงินโดดเด่นไม่มีปัญหาตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสหชะถือว่าดีนะครับดาว
หลายๆดวงที่กองอยู่ในภพของปุตตะก็มันอาจจะส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ยมีจิตใจอยากจะมีการริเริ่มทำอะไรต่างๆนานาก็ให้ระวังเรื่องของคำพูดคำจาเรื่องเอกสารสัญญาเพราะดาวคู่นี้เขาอยู่ในเรือนของอริจะไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่ก็อยากให้สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะครับแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเจริญก้าวหน้านะครับเอาละยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรีวิวสินค้านิดนึงนะฮะอันนี้คือเป็นสินค้าที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับนะคืองานเนี่ยจะละเอียดชดช้อยมากนะครับเนี่ยดูนะฮะ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้งานเนี่ยสามารถวาดได้ตามจินตนาการที่ คุณลูกค้านะครับอยากได้เลยนะไม่ว่าจะตกแต่งรีสอร์ทไม่ว่าจะไปไว้ในห้องพระนะห้องรับแขกหรืออะไรเนี่ยมีจินตนาการยังไงสามารถที่บอกแล้วก็คุยกับร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับนะคืออันเนี้ยนะครับร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับเนื่องจากว่า จะมาให้ไว้ในห้องพระผมนะอันนี้ผมขอเลข9นะครับไป3ชิ้นนะเพราะผมชื่อเกตุ9ฮินดูทารอทผมก็จะชอบเลข9เป็นพิเศษ นะฮะก็จะมีนะฮะความชดช้อยความละเอียดนะฮะดูเนี่ยฮะ สวยงามมากนะครับนะฮะเนี่ยครับเขาเรียกว่าทำออกแบบมาได้ประทับใจจริงๆนะฮะและดูความละเอียดชดช้อยนะฮะดูความอ่อน โยนนะครับเห็นไหมอันนี้คือทางนี้นะลวงไปทางนี้นะส่วนอีกอันนึงนะก็ลวงมาอีกข้างนึงเห็นไหมทั้งที่เป็นเลข9เหมือนกันนะเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากแล้วอันใหญ่เนี่ย นะทำเป็นหัวพญานาคเลยนะฮะและดูมิติของหัวพญานาคนะเป็นซ้อนเป็นมิติแบบเป็นชั้นๆนะ ที่ออกแบบมาได้สุดยอดจริงๆนะฮะแล้วเกล็ดก็เป็นเกล็ดเลยนะดูนะครับนี่คือการรังสรรค์ของศิลปินนะฮะนะครับเพราะผมบอกว่าผมอยากจะได้เลข9ก็ผมชื่อเกตุ9ท่านก็เลย นะฮะเอามาให้ผม3นะฮะ3ชิ้นเลยนะและงานเนี่ยชดช้อยมากนะครับสวยงามมากเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่จะไว้ในห้องพักหรือตกแต่งเพิ่มเติมตามฮวงจุ้ยอะไรต่างๆนะสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมาได้ที่นะครับต้นทองแกลเลอรี่นะครับแล้วก็ ID Line ก็ต้นทองแกลเลอรี่นะแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ก็ไปติดต่อกับนะฮะเจ้าของร้านเองเลยไม่ต้องผ่านผมนะครับแล้วก็บอกว่ามาจากร้านเกต9ก็อาจจะได้ราคาที่พิเศษขึ้นนิดนึงนะครับผมนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับนะงานสวยมากนะครับผม ครับสวัสดีครับ